ที่ป้าก็โทรมาว่า ตะกี้เขาเรียนอยู่บ้านไผ่ มาเกี่ยวข้าว บัดนี้ แก่ข้าวเข้าบ้าน ฝน ให้ว่าฝนตกเป็นมื้อสองมื้อเนาะ ล้นถนนไปเลย บัดนี้ กับอันปู่หลวงตาย ปู่หลวงตาย บัดนี้ไปอัน
ผลไม้แม่
นั่นเพิ่นอยู่ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็มาพี้ล่ะ มาบ้าน โอ้ มาหาเฮาก็มาพี้ เอารถคันนี้เสือก็มา เขาปันก็ไปถามว่า
เขาปลูกเขาหน้าปังแต่
ปลูกนาปังให้นำแหน่เด้ออา พะนะ เอ้า เพราะว่าข้อยบ่ได้อยู่ บ่แม่นเจ้าเห็นอันอีบัวกับแม่ยายหมายติ บ่ บ่ เจ้า เจ้าคักๆ ล่ะพะนะ ข้อยบ่ได้เมียบ้านเด้ ข้อยสุกเมียล่ะ ข้อยบ่ได้เมีย มาค้ำให้ข้อยนี่เสีย
ค้ำรถบัด
นี้ก็ไปตลาด ขี่รถพ่อใหญ่ไปสามคน มีข้อย อาแสงกับพ่อปัน อันว่าเว้าแต่บ้านไผ่จนมาฮอดบ้านเฮา มาเว้าเรื่องว่าบ่เงิด เอ้า ว่าบ่เงิดข้อย ข้อยก็บ่เงิดเจ้าคือกันตั๊ว ข้อยเลยว่าจั่งซี้ บ่เงิดจั่งซั้นจั่งซี้ สิปักใส่หน้าแข้งไว้ พะนะ ปักไว้จั่งซั้นตั๊ว พะนะ ข้อยบ่ได้อยู่แม่ว่าซั่น มันว่า ว่ามันหมดแล้ว ว่าจั่งซี้ พะนะ ข้อยบ่ได้ ว่าข้อยบ่ได้เห็นว่าซั่นดอก ข้อยบ่ได้อยู่บ้าน บ่ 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 เจ้าคักล่ะ เพิ่นว่า มาแต่ตลาดก็เลยไปบอกเพิ่นเรื่อยๆ ฟังเพิ่นเรื่อยๆ วันเว้าคักว่าบ่มี
เห็นเจ้าของ
อ้าว แล้วยังว่า อันไหน ว่ามาว่าของมาว่าจั่งใดก็อยากว่าตัวพะนะ ยามข้อยบ่อยู่ ก็บ่สิว่าปานใดแล้ว แม่นบ่คะ
เฮ็ดซอยดีดี ขยัน พ่อใหญ่จบว่า บ่ น้องบักปุ๊ มันจะว่าได้หน่อยยังมาดูแต่ปะนะ จะไปหาเห็ด จะไปหาหน่อไม้ อยากพาเฮาไปนี่ล่ะ ผู้นี่ล่ะพาไป พะนะ ผมสิพาไป ผมสิแบกให้พะนะ บัดนี้บ่แบกเด้อ เมียพะนะ
มันเมีย
ปูก็ไปเมียได้ พวกปูก็แบกหน่อไม้ลงมา
เอาเลยเนาะ ซึ่งเดือนนะ
ไปหาเก็บเห็ด แต่ว่าป่าเห็ด
ไปทางไหนละมาน่ะ ว่าเห็ดของไปดู เอาคือบ่เหมือนเขา คนเขาหาหน่อไม้นะ หนักมาจากโก้มาหอมมาเห็ดอีก
เมีย
กันยังอยู่พักผ่อน
เอา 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 คือเป็นดีแท้ มันไฟแฮง เมื่อวานก็ไปเอาติ
บ่ สิไปเอาใส่ ว่า ข่อยอยู่นี่เบิดมื้อข่อยบ่มีหมู่หยังวะ เฮ้ยก็เขาเอคือเงียบแท้ธรรมดามันไปหาเที่ยว
เอามีดมาเถอะ ย่ำให้ ย่ำให้ผู้หนึ่งฝัน ก็นอนอยู่เฮียนหมดมื้อ
ขวดเบียร์ก็นอนคนก็นอนบัดนี้
มานอนก็มานอนอู
ขวดเบียร์เยือนขวดนอนบัดนี้คนก็ไปนอนอยู่กกม่วง เฮ้ย เอากองมานี่ละ ไปขาย อย่างเดียว
ไปทำ
เอาไปสองมาหรอ เอาไปกินเหล้านั่นเลย
เดี๋ยวหน้าเขาเสียเบียร์ไป
เขาไปจับทุกคนละ
ไอ้วะ เสียงอยู่ของ
คนขับรถเจ้าว่าบ่รู้เรื่อง
ฟังบางทีอยู่คืออยู่ไกล
ตำรวจว่า
ไกลๆอะหัวเขานี่เด้
นี่เขาบ่ฮู้ว่าตำรวจโทรมาเด้ นี่ปานบ่ฮู้ว่าเมียไปซั่นเด้บัด
ตื่นเสียงเจ้าของตื่นเสียงหายใจเจ้าของ
ตำรวจก็บ่กล้าไปใกล้รถเราเด้ว่า
ย่านเขาว่าอีก
ย่านเราว่าย่านเราเพราะว่าเราหัวแข็งโพดเราหัวหมอ ตำรวจว่า เราก็เอาแค่ไปตั้งรถเขาไว้เขาปานนั้น
อะไร อะไร
ฮะ
เริ่มแข่งแซงทางโค้งแล้วเด้อเบิ่ง
เป็นหยัง
เบิ่งหุ่นพุ่น
จะมาถ่วงนี่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี่
สิเออมันรักทายสิ
ถ่ายโทรศัพท์ไปตัวนี้โทรทัศน์
ถ่ายลง YouTube
บ่ไรก็อยู่ในกล่องอะนะ
YouTube พิมพ์วางไหนพิมพ์หา
Ker Pai Leaw
คือไปแล้ว
อ๋อ
พอจบพิมพ์หาดู
อีหยังก็
Ker Pai Leaw
เออเออไปแล้ว
กือสระอีกอไก่ออ่าง
คือไปแล้วคือไปแล้วลองพิมพ์ดูพิมพ์ได้เคียง
เออไปแล้ววะที
แม่สิเบิ่งแม่สิเบิ่งเจ้าของ
อีกอไก่ออ่าง
เมื่อนั้นเห็นไปมือไปเอาหน่อไม้เมื่อนั้นเห็นลงไป
ลงแล้วลงแล้วครับ
เห็นแล้วบ่
เออเออ
เกอกอ
เกออ๋อเกอ
จ้ะ
เกอไปแล้ว
ไปแล้ว เขาบอกว่าเกอตายแล้ว เกอตายแล้ว
สร้างวาด
เกอไปแล้วปุ่นนอนกกม่วงเกอ
บัดนี้ผู้เมืองเรื่องน้ำบ้านเฮาก็สิเห็นติหั่นนี่
เห็นแล้วมันพิมพ์หาพิมพ์ว่าตัวนี้มันก็เขามันก็เห็นเบิดนั่นแหละ มันบ่พิมพ์มันก็บ่เห็น
อันนี้ตั้งกล้อง
กล้องถ่ายรูป
โทรศัพท์ติดปาดตัว
แต่เดี๋ยวจะน้ำน้องใหม่ปอกปอก
ว้าย แม่นอยู่ติอย่ามาอวยมาหา
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกของบ่ใครเห็นดอกบ้านเฮาค่ะบ่พิมพ์หาก็บ่เห็น
เออ เออ
เห็นแต่ตะซุ่มเพิ่นผู้เพิ่น
เกอไปแล้วอีก
เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันค่ะ
ปลายปลายเกอปลาย
เกอไปแล้ว
เกอไป
เห็นบักปุ๊แล้วอยู่หันก้อนหมู่
ดิมิวสิกบักไฟอ่ะ
แม่นผู้แนะนำรายการ
ท้ายลงฮอดประเทศนอกพุ่นตัวคันแม่นอัน
ไปเบิดนั่นแหละคันพิมพ์หา
อืม ตั้งหน่อไม้ฝานคือหมักอันนั้นได้เป็น
เอาบอกนั้นไปท่ายอยู่เดี๋ยวไปสับหน่อไม้ก็พอมัน แล้ว สับหน่อไม้แต่ว่าเป็นหน่อไม้ไร
อืม
ว่านี่ก็เห็นอยู่มันมาน้ำเฟซนี่ล่ะ
ครับ
มันบ่แม่นว่าตั้งกดเบิ่งได้คือมันไหลมาน้ำน่ะมันไหลมาเขาก็เห็นเขาก็เบิ่ง
งั้นเบิ่งเทื่อเดียวมันสิมาดุเลยเด้อบัดนี้
คันเฮากดถูกใจเนาะ
แม่น
คันเฮากดไลค์จังซี่มันก็สิมาเรื่อยๆ
เขาคือบ่บอกต่อเพิ่นเสียหลายปานใด
หึ
เพิ่นเสียหลายปานใดเพิ่นตั้ง
เจ้าได้ยินได้อีหน่อยเว้าว่า เขาปรับ6,000ว่า
อืม
ปรับ6,000เขาก็ยึดใบขับขี่เขาบ่ให้ขับรถอยู่6 เดือน
อืม
อีหน่อยเว้าดอกว่า
ค่อยขับรถจักเดือนก่อน
6 เดือน
แต่
อีน้อย
เดือนนี้เลยวันเถาะ
อืม หน่อยนี่ล่ะน้องสาว
คันบ่ให้ขับรถก็
ท่านไปถามข่าวเพิ่น
เฮาจ้างคนอีกมันก็เสียหลายอีก
ไปย่างไปหมู่บ้านก็ได้ยินพญตองส่งเว้าสิรุ่นเลยถามอีเบ็ดเอิ้นหาอีเบ็ดว่าพญตองมันยังเมาอยู่ ก็เลยบ่เอิ้น
พี่ตองก็บ่จือเนาะเจ้าของเศร้าเราอีกแล้วก็จักสิไปกินเฮ็ดหยังหัวจะกินแล้วมันเป็นจังซี่
มันสิกินมื้ออันที่กินนี่อัน
กินวันเกิดอีเจนี่ติ
เกอเกอก็เออเกอนี่บ่ล่ะ
แล้วก็มาคำ
ครับ
ได้ล่ะ
ปายกับปออายอ
ไปธรรมดาแล้วว่าติ
ครับ
อ๋อปออ๋อ
ปอยอไปนี่ล่ะว่าติ
แลกเปลี่ยนกันไป
เห็นผมโผกหัวอยู่หันแล้วนางถือนั่น
ไปของกินไปก็บ่ได้กินเฮ็ดหยัง
ถือกล้องติ ไปกินแม่บ้านล่ะติเขากินแม่บ้านล่ะติ
บ่ มื้อมันไปเอาปลาเขาไปขายข่อยยืนอยู่เทิงเรือนข่อยจำสิ่งบ่ได้
อืม
มันก็นั่งมันก็จอดรถเอาปลาบ่ ไปบ่พะนะเพราะว่ามันเขามาขายบักแตงโม
อืม
อัน
อืม
มันก็บ่ทันไปง่ายเด้ก็มีกันอยู่ถอยรถออกมันก็จอดรถมันก็ เอาบักแตงบ่มันก็
เอาบักแตงบ่พะนะ
บ่เอามันสิว่าเอาปลาบ่อนล่ะอันนี้ข้อยก็บ่ข้อยก็เบิ่งข้อยก็ยืนเบิ่งหน้าเขาโดนมันก็เบิ่งข้อยโดน
เบิ่งแล้วก็สิว่า
แต่มันก็ซ่องเบิ่ง มันก็มาคือได้เฮียนงามแท้มันก็วาจั่งซี้อยู่ข่อยว่ามันเอาอีมันเป็นผู้ใดล่ะมันคือมาว่ากูจั่งซี้
ก็สิว่า ลืมข้าวว่าแม่นอีกิ่งติ
เขาก็จำเจ้าของได้อยู่
นั่นล่ะข่อยสงสัยเขาจำข่อยได้อยู่ข่อยก็จำเขาบ่ได้จั่งซี้นะ
ลืมข้าวไป
อืม
บัดนี้
นะ
ก็ลืมคาวไปบ่ได้คิดพ้อว่าอีกิ่งบักสีซ้ำ อันนี้ข่อยก็เว้าข่อยก็เว้าแบบค่อยๆเว้าเบิ่งหน้ามันแล้วข่อยก็เว้า
เขาก็บ่มองหน้ามันว่า
เบิ่งอยู่หน้าแต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะข่อยยืนเทิงเรือนเขาอยู่ถนนมันก็บ่ค่อย ขาบ่ค่อยนั่นปานใด บัดนี้ แต่เขาไปแล้ว
ผู้ใดโทรมานี่ว่าติ
มันก็จอดโดนอยู่เด้แม่ดมตอนนั้น
ก็จอดดูว่าเจ้าสิมาเบิ่งให้แล้วว่าติ
มันก็จอดโดนอยู่ว่าพญาจันทร์
คุณยายไรคือขาใหญ่แท้สิว่าว่าเนาะ
เทิงพญาจันทร์ก็ถอยรถออกอยู่จั่งซี้นะบัดนี้ แต่เขาไปแล้ว ก็สิ บ่แม่นรถบักตีบบ่พะนะข่อยเลยนำคิดนำกลเดะบัดนี้ อันนี้บักพญาจันทร์เลยมาบอกข่อยว่า เขาเอาปลามาขายคือบ่เอานำเขาพะนะเขาบักตีบพะนะ เอา ข้อยก็คิดอยู่พญาจันทร์ข้อยก็ว่า กูบ่คือกูคือเสียดายนำคนแท้เนาะบัดนี้ว่าบาดนี้ ไปแต่งอีโอนำไปเด้บาดนี้อีโอซั่นดอกมึงนำไปบอกให้ปลาไหลนะไปซั่นดอก ว่าจงไว้ท่าหาใหญ่ไล่นำแน่น ก็เลยวาจั่งซี้นะเขาอยู่ไสบุบาดนี้ซั่นดอกอยู่ในบ้านอีโอนำไปพุ่นอยู่เรือนไปอีปอยพุ่น
เอาอันว่าไปอัน ไปจอดอันอยู่เรือนอาใหม่ล่ะอยู่เรือนล่ะพะนะมันบ่คู่กัน เอาไป20โลบัดนี้อั่น ซุมเฒ่าปิ่นว่าอั่นบ่มันเอามาอีกเด้อบัดนี้มันเอาไปจอดเรือนตัวข้อยเลยพะนะว่า เออไปจอดพู้นมันก็หมดอยู่กับอยู่คุ้มพู้นล่ะพะนะ
มันก็จ่งไว้ท่าข่อยดอกว่า
อืม
มันไปพ่ออยู่ติ
มันก็สิจ่งไว้แล้วมันจั่งสิยังไปพ้อยังไปอีปอย
อีโอไปพ่ออยู่ติ อีใดเฮียลูกผู้ใดเฮียนี่เขาอีปล่อย
อีลุง
เรือนอั่นอาวเติมล่ะ
ลูกอีลุง
ป้าไปหอดพูนน่ะมันนำไปหอดพูนหั่นนี่น่ะ
อันแม่ใหญ่สมบูรณ์เว้าอยู่ว่าอั่น ซื้ออั่นปลานิลบ่อยากแหมพะนะเรียกเขาบักสิเอาปลาไปขาย ขังไว้มันก็บ่ตายจักโตแหมพะนะอืม
มันบ่ตายขังไว้โดนๆแม่ยายดม
เขาเอาไปอั่นเที่ยละ20คันเขาเอาไปเที่ยละหลายมันก็สิแดงสิตายจั่งซี้นะ
ข่อยได้ป่นอยู่สองเที่ยข่อยขังไว้ ที่แรกปิ้งที่แรก
มันบ่ล่ะ
บัดนี้ข่อยทุ่งข่อยได้มันบ่ตัวใหญ่ปานใดมันสิมาเนียนเรียกคนละหมดแล้วล่ะแนวมันจ่งไว้ท่าข่อย
เออ เออ ก็เติมเติมโลดว่าซั่นดอกเติมกับเพิ่นโลดว่าซั่น
บัดนี้ อันป่นเทื่อที่แรกอีแม่ว่ามันบ่แซ่บมันขิวพะนะ
อืม
บัดนี้ข่อยขังไว้หลายๆมื้อข่อยมาป่นอีกแซ่บ
อืม มันสิขิวอั่นหัวอาหารติ
มันกินอาหารไหมกินอาหารไหม
อืมอืม
หาไปค้างใหม่ได้หลายมึงเนาะก้นแสบอยู่
เนื้อปลากินหัวอาหารเนาะปลานิลก็กินหัวอาหารแห่งอัน ปลานิลเขาไปขายกิโล55พะนะว่าผู้ข่อยซื้อกิโล60เนาะ60ได้กินสองคาบสามคาบกิโลกว่า
คันแม่นมันขังโดยโดนจังซี่ไปแต่ซื้อไปหลายๆเด้
ขังไว้ได้โดนดู
ขังโดยโดน
ถ้าทายน้ำ
อย่ามันตายไว้เห็นไหม ขังเราคันได้โดน
ขัง
ขัง
ไว้ทายน้ำ ทายน้ำดูๆก็ตาย
ทายน้ำ
เฒ่ากายสิมามื้อใดหั่นนี่
หรือว่ามื้ออื่นติ
ติโอ้ เอาพระเยซูเพิ่นว่าเพิ่นอันใส่อัน น้ำมันฝนตกเนาะเลยว่า อันปลาคอน้อยออดหลอดไอแลดซ้ำอัน หลอดนี่ล่ะพะนะว่าได้หลายเติบอยู่พะนะเอา
เอาไปได้ยามหยังเอาใส่ใส่ติ
เออใส่นี่ล่ะดูอันหน้ามันน้ำหลายน้ำทั้งเทิงกันหลายมันไหลมา ก็เออเขาท่านก็ฝากมาให้หมกแน่ค่ะเฒ่ากายมามื้ออื่นว่าซั่นดอกคันมันมามื้อฮื้อก็
เขาบอกบอกไป
ก็เลยว่าฝากมาให้กินได้ว่าซั่นดอก
เขาสิ
เพิ่น
เขาคนสองบ้านเขาว่าเขาบอก
อืม ได้ยินว่าสิมาแล่นงานอยู่ว่าซั่นดอก สิมามื้อใดบ่ว่าซั่นดอกมื้อบ่มื้อวัน มื้ออื่นนี่สิว่าซั่นดอก
ผู้ใด
เข้าใจว่าสิมาว่า เฒ่ากายสิมามื้อเออสิไปถามเขาอยู่ดอกซั่น
อันนี้สองคนมา
ถ้าได้ก็ ฝากมาให้หมกแน่ว่าซั่นดอกปลาคออันน้อยซ้ำน้อยหลวงว่าซั่นดอก
ไปอีหยังมันเป็นหยังก็คือ
ว่าคนหมกแซ่บๆกัน
ลมเย็นเลย
เย็นดี
กินก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใดกินก๋วยเตี๋ยว
กินจังไส หน้าคือขาวแท้ ฮ้อนบ้านฝนตกว่าอยู่พุ่น
โทรไปหาลูกสาว
เราก็ลูกสาวด้วย
กินกับไผล่ะ
ลูกสาว
กินกับไผ แล้วกินผู้เดียว ที่เบิ่งชมลมชมลมหน่อไม้ส้ม
แป้ง
โอ้แห่ๆว่าซั่น
ตัวเล็กก็
ฮะ
ปิดนั่นลูกสาว
อืม
อิหยังกับพ่อย
ตอนแรก
สนใจน่ะเนาะ
ใจขี้มาขี้หนาขาว
สนใจตัว ว่าอยากหน้าขาว
เอา400 475บ่ได้ติ
ทดลองสักก่อนหันว่าแพ้จังสิเอา มาทดลองสักก่อนตอนได้หนาคนหนาเสียไว้
รถกะบ่
รถอันรถเหลือ8,000ป่ะ
รับประกัน รับประกันแท้บ่
เศร้าไข่ไปถามมันดู
เจ้าไข่ไป
คือไข่โดนแท้ มันเป็นโรคโควิด
คนผู้งามไข่บ่โดนดอก
คนผู้งามเป็นแต่ได้ราคาหลายเนาะ
เออไปจ้าได้ราคาหลายแล้ว
คน
19,900 19,990แพง
ขี้บาง
โอ้ยแม่ก็ไข่ เอา พ่อยมันก็ไปเห็นหนากูดำมาพ่อยมันทำ
โอ้ยมันก็ถามหาขายครีมสลากไม่ใช่ไร
ไปอยู่บ้านกูดำที่หยัง
ว่าดำเลยล่ะ
ไปอยู่บ้านบ่ได้ออกทงก็สิไข่
เอามาทาแหน่
ป้าปันคงจังได
บ้านเฮามันเล่นหลายเนาะ
เล่นหลาย
เออ500อีแม่นอีพ่อบ่ได้แล่นงานดอกเดือนนี่ อีพ่อลูกน้องขอแล่นพอนะ
อีพ่อลูก
อีพ่อก็บ่ได้แล่นงานคือเก่าล่ะเดือนนี้
เป็นเฒ่าแก่แล้วสิไปแล่นเฮ็ดหยังเนาะ
เดือนหน้าพุ่นล่ะจั่งสิได้แล่น
เขาสิคว้างเอา เขาสิคว้างเอาเบิดแต่ว่าเขาขอ17,000คล้ายๆแบบว่างานมันบ่เต็มเดือนปานใดนะแต่ว่ามันสิขอคว้างเอาเบิดเลยจังซี่นะ
โอ้มันดีล่ะ
มันเลยขอ 17,000
บ่
ตัวจังซั่น
เอาซั่นพุ่นล่ะเพิ่นว่า
บ่
เพิ่นจั่งซั้น
ดีแล้วล่ะขอพ่วง
กำลัง คุยคนงานอยู่พ่อดูแลเขา
มันว่ามันค่าใช้จ่ายหลายมัน บ่ไหวมันบ่นี่
ก๋วยเตี๋ยวอีหยังล่ะคือบ่กินน้ำมันนะ ผักบุ้งก็บ่กิน
ดีตัวมันขับรถ
กินคือบ่เบิด กินคือบ่หมด
โอ้ย อยาก
ใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปวัน
เบิ่งหน้าโต๊ะเด้อหน้าโต๊ะเด้อ เบิ่งหน้าโต๊ะเด้อ หน้าโต๊ะหม้องนั่งกินนำกันแหม <laughs> กินนำผู้บ่าวก็ว่าเถาะโอ้ยสร้างคน
ก็สิบอกผู้บ่าว
ใส่เบิ่งผู้บ่าวเด้อ
หนีคือคนเด่น
โอ้ผู้บ่าวมอเตอร์ไซค์สีแดง เออ บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นแม่นบ่ล่ะบ่แล่นตีนยันขาให้เขานั่งลงหมู่กับโต๊ะอันติ นั่นเด้เห็นหัวตั้งมองตั้งมองอยู่นั่นน่ะ
ไปสังเกตคักเนาะ
อีจบนี่ว่าแต่ทายหาลูกกันอยู่ห้องก็ทายเตียงดูใต้ห้องน้ำดูทายใต้เตียงดูอยู่หั่นล่ะ
อยากอายคนเด้อเขาเบิ่งนางเบิ่งน่ะพอแล้วบ่ได้ปานใด การเห็นพอว่าจังซี่อยากอายคนเด้อ พูดเห็นบ่โปแนมอ่ะโปแนมนั่งซ้ายนั่นนี่พุ่นเห็นบ่นั่น เดี๋ยวนี้เด้อ กินข้าวแล้วไปไส เข้าไปห้องบ่ เออ อย่าไปพากันไปเล่นไปทั่วทีบเด้อ
ยายไปวัดตัวมื้อนี้บ่ยายไปจำศีลบ่
ไม่จำศีลไม่ถือศีล
ระว่ามื้ออื่นสิไปวัดระวางสิแม่สิเข้าวัดระวางสิ
เออทำบุญไป
เราเว้าเมื่อวานนี่ยามมื้อแลง
เออ
มื้ออื่นสิเข้าวัดระวางสิแม่แม่ยายไร
เราสิเขาอยู่ที่เราคือเศร้าเขาหลายปีแล้ว
นี่เราสิไปจำแต่เขา
อย่าไปหาเล่นเด้อ
พรรษาซื่อๆละมั้ง
เอา จักบาทล่ะ
ไปอีฝนมันไปบันไทยไปบัดบันไทย
500เป๊ะๆแมทส่งมาให้พ่อบ่ซั่น
ถ้าแม่เขา
อืม เอาคือบ่ส่งมาก่อนจังส่งเงินทีหลังว่ะ เว้อ เออ <laughs>
สิเอาหยังก่อน
เพิ่นว่าเอามาเด้อส่งครีมไปให้แม่พะนะ
เอาส่งครีมเขาส่งฟรีเขาบ่ได้มาซื้อบ่ได้ซื้อเด้ล่ะ ส่งมาให้ใส่ลองเบิ่งเนาะ สิมาให้ซื้อเฮ็ดหยังแต่ส่งให้ไปโรงเรียนหนึ่งเดือนละหมื่นสิภาษาครีมยังสิมาเอาเงินนำอยู่
จ้า เอออีแม่ว่าส่งให้ไปโรงเรียนเดือนละหมื่นน่ะซื้อส่งมาส่งฟรีนะเป็นหยังพะนะใส่ฟรีนะพะนะ
ส่งครีมให้แม่ใส่ก็ยังสิมาเอาเงิน500อยู่
เอาแมสมานำเด้อแมส เอาแมสมานำ เออแมส